ขณะที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ก็เตรียมที่จะฉีดไฟเซอร์สำหรับเด็กอายุ 5-11 ปี เริ่ม 8 กุมภาพันธ์นี้ครับ ไปกันที่สนามกีฬาจิรนครอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla นะครับซึ่งเป็นจุดบริการฉีดวัคซีนของโรงพยาบาลหาดใหญ่ก็มีประชาชนในพื้นที่ครับทยอย walk in เข้ารับการฉีดวัคซีนอย่างต่อเนื่องแต่ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับประชาชนเข้าใช้บริการลดลงเหลือวันละประมาณ 500 คนนะครับจากที่จุดบริการแห่งนี้มีศักยภาพรองรับได้ถึง 2,000 คนต่อวันทั้งนี้จุดนี้ก็มีการให้บริการฉีดวัคซีนทั้งเข็ม 1 เข็ม 2 และก็เข็ม 3 โดยประชาชนสามารถเลือกชนิดวัคซีนได้ซึ่งเข็ม 1 นะครับมีให้เลือกทั้งซีโนฟาร์มแอสตราเซเนกาและก็ไฟเซอร์ส่วนเข็ม 2 และก็เข็ม 3 จะเป็นแอสตราเซเนกาและก็ไฟเซอร์นะครับส่วนวิธีการฉีดก็เป็นการฉีดแบบเข้ากล้ามเนื้อนะครับ มีการกำหนดสูตรวัคซีนไว้ 4 แบบนะครับ 1 ก็คือหากฉีดเข็ม 1 เป็นซิโนแวคเข็ม 2 ก็จะเป็นแอสตราเซเนกาเข็ม 3 จะต้องเป็นแอสตราเซเนกาครับหากฉีดเข็ม 1 เป็นไฟเซอร์เข็ม 2 แล้วก็เข็ม 3 ก็จะต้องฉีดเป็นไฟเซอร์ด้วยหากฉีดเข็ม 1 แล้วก็เข็ม 2 เป็นซิโนแวคเข็ม 3 จะต้องเป็นแอสตราเซเนกาและ 4 นะครับหากเข็ม 1 และเข็ม 2 เป็นซิโนฟาร์มเข็ม 3 จะต้องเป็นแอสตราเซเนกานะครับส่วนการฉีดวัคซีนเข็มที่ 4 ขณะนี้จะพิจารณาเป็นกรณีโดยประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะครับจะต้องฉีดหลังจากเข็ม 3 เกิน 6 เดือนและต้องเป็นวัคซีนชนิดเดียวกันกับเข็มที่ 3 ครับ
ในเรื่องนี้ครับทันตแพทย์หญิงดารณีลือปิยพานิชครับทันตแพทย์ชำนาญการพิเศษโรงพยาบาลหาดใหญ่ซึ่งก็เป็นแพทย์ผู้ให้บริการประจำจุดฉีดวัคซีนแห่งนี้นะครับก็บอกว่าถึงแม้โควิด -19 โอมิครอนเนี่ยเชื้อจะรุนแรงน้อยกว่าสายพันธุ์อื่นแต่ก็สามารถแพร่ระบาดได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วกว่าเพราะฉะนั้นประชาชนจะประมาทไม่ได้อย่างเด็ดขาดครับสำหรับผู้ที่ฉีดเข็ม 2 ไปแล้วเกิน 3 เดือนก็สามารถ walk in เข้าฉีดเข็ม 3 ได้ทันทีโดยที่จุดฉีดวัคซีนแห่งนี้ก็จะเปิดให้บริการทุกวันอังคารวันพุธและวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 15 นาฬิกาด้วยกันครับ นี่
เข็ม 1 เข็ม 2 แล้วก็ครบกำหนดเข็ม 3 ก็สามารถมาฉีดได้เลยนะคะสำหรับตัวโอมิครอนเนี่ยนะคะจะต่างกับตัวอื่นตรงที่ว่าการระบาดเนี่ยสามารถแพร่ได้เร็วมากนะคะ ก็อยากจะให้อย่าเพิ่งย่ามใจนะว่าโอมิครอนเชื้อไม่รุนแรงนะคะ ความรุนแรงเนี่ยแม้จะน้อยแต่ว่าสามารถแพร่เชื้อได้เร็ว แม้กระทั่งบุคลากรเองเนาะก็ยังมีการติดเชื้ออยู่ เพราะฉะนั้นยังวางใจไม่ได้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนระมัดระวังกันต่อไปเนาะ
ส่วนการฉีดไฟเซอร์สำหรับเด็กฝาสีส้มนะครับทางโรงพยาบาลหาดใหญ่ก็จะฉีดวัคซีนล็อตแรกให้กับเด็กป่วยกลุ่ม 7 โรคพิการซ้ำซ้อนนะครับกลุ่มเด็กด้อยโอกาสตามสถานสงเคราะห์ก่อนเป็นอันดับแรกโดยจะเริ่มให้บริการในวันอังคารที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ครับซึ่งจากการสำรวจเด็กที่เข้าเกณฑ์รับวัคซีนมีจำนวนประมาณ 21,000 คนโดยขณะนี้ได้นัดวันเวลาให้เข้ามาฉีดแล้วแต่ผู้มารับบริการต้องมีใบส่งตัวจากกุมารแพทย์นะครับแล้วก็ผู้ปกครองต้องพามาด้วยครับ